ชูนุ่มๆอย่างนี้พรชัยหูฉลามมาแล้วครับ วันนี้อยู่ที่บริษัทสตาร์เฟกนะครับ เป็นงานเลี้ยงปีใหม่นะ อาหารวันนี้นะครับเซ็ตราคา35ใบแดงนะฮะมีอะไรทานบ้าง มีเป็นข้าวเกรียบทอดนะครับออเดิร์ฟฮ่องกงนะเครื่องแน่นๆ หูฉลามน้ำแดงใส่ปูก้อนครับ เป็ดปักกิ่งวันนี้เนื้อเป็ดเอามาทำลาบครับตัดเลี่ยนด้วยอย่างดีกระเพาะปลาผัดแห้งนะฮะหอมกระทะสุดๆปลาแซลมอนนะฮะยำมะม่วงนะฮะโอ้ยชื่อฝรั่งเมนูไทยมาขึ้นบนเมนูโต๊ะจีนข้าวผัดปูฮะ ต้มยำรวมมิตรนะครับของหวานเป็นแปะกล้วยเต้าหวยฟุตสลัดครับ
นะครับงานวันนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีรางวัลซุกเกอร์ระดับโลกก็มีนะครับมาซุกเกอร์ระดับโลกนะครับ แม้จะไม่มีเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับ แต่อีกอันหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เราเห็นธีมของ sustainability นะครับที่ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือว่าเรื่อง flexible packaging ที่ทำมาจาก
ตีนนี้นะ ตลาดนี้เสร็จอาจารย์ขึ้นกับไอตัวถาดเนี่ยมารอออกมากิน นี่ตอนนี้ฮะเรากำลังจะทำ ลาบเป็ดนะฮะเดี๋ยวเราจะรวนให้สุกไว้นะฮะประมาณสัก 70-80% แล้วเดี๋ยวก่อนที่ จะออกเนี่ยเราจะทำน้ำราดแล้วเดี๋ยวเราจะลงมาคลุกอีกทีหนึ่ง เราจะทำลาบเป็ดนะครับ เดี๋ยวใส่เนื้อเป็ดที่รวนสุกแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะเราจะเอาเครื่องปรุงนะที่เราปรุงไว้นะใส่ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ครับ ใส่ผักชีฝรั่งครับ ใส่ข้าวคั่วครับ เสริมความนะเผ็ดจี๊ดจ๊าดหน่อยนะใส่พริกแห้ง เรา จะผัดกระเพาะปลาผัดแห้งนะครับ เริ่มต้นเราใส่ไข่นะครับ ไม่ต้องรอให้ไข่สุกนะครับ ใส่กระเพาะปลาครับ
กระเพาะปลา แล้วอยู่ ตอนนี้เลย
กระเพาะปลานี่เราใส่เครื่องไว้แล้วนะครับ ต้นหอมแบ่งไว้เลย2ถุงฮะ
ต้นหอมขึ้นมาสองถุง อ๋อไอ้โบ๊ทอะไรแป้งอยู่
แฮม แล้วก็มีเครื่องมีแฮมนะเป็นปลาหมึกมีกุ้งนะฮะ เดี๋ยวเราจะผัดถั่วงอกนะครับสาเหตุที่เราไม่ใส่ถั่วงอกตรงนี้เพราะว่า ระยะเวลาเนี่ยของมันเยอะมันจะร้อนช้าเดี๋ยวเราผัดถั่วงอกให้สุกประมาณ 50% ผ้ามายก
กำนันพายก อ๋อยกไป ร้านต้องคืนยกเทใส่กระทะด้วย ยกเทใส่กระทะลูก
นะฮะเสร็จแล้วเรามาคลุกในนี้ต่อนะฮะ เร่งไฟสิ
ที่เสร็จแล้วนะ
ใส่มาใส่มาใส่มา ทำน้ำยำแซลมอนยำมะม่วงนะฮะ ก็เป็นอาหารฝรั่งนะครับมาปรับปรุงเข้ากับเมนูไทยๆแต่เสิร์ฟบนโต๊ะจีนมาดูฮะ มะนาวฮะวันนี้ใช้มะนาว6ขวดนะฮะ1ขวดทำ15เสิร์ฟนะครับ น้ำปลาขวดหนึ่ง30เสิร์ฟนะครับใช้3ขวดนะฮะวันนี้ น้ำตาลทรายนะฮะถุงหนึ่งทำ40เสิร์ฟ เราจะลดความหวานนะฮะ ลงจากยำ3กรอบถ้าเป็น3กรอบเนี่ยจะถุงหนึ่ง30เสิร์ฟนะครับ เสร็จแล้วใส่พริกครับ ตามความชอบเลยนะ อันนี้เอาไม่เผ็ดมากนะ เสร็จแล้วนะครับจะใส่ หอมแดงนะฮะแล้วก็มีมะม่วงนะฮะ ใส่แบบนี้
ตัวข้าวนะครับ มันจะแตกปลายๆหน่อยอย่างนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้ว
เฮียบอกว่าให้เช็คน้ำบนโต๊ะจีน
นางสาวเมธิกาอุ่นเจริญนะครับหัวหน้าแผนกธุรการฝ่าย HR นะครับ
ชื่อภาพซุปเปอร์ครีมนะคะ
ชื่อภาพ ซุปเปอร์ครีมนะฮะ ทำไปได้นะครับพี่เมลครับ นะครับ
สุดยอดนะคะ รางวัลชนะเลิศ
นะครับต่อไปนะครับเป็นนะครับประกวดภาพแฟรงค์ประเภททีมนะครับ สำหรับทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศนะครับได้รับเงินสด 2,000 บาทนะครับทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะครับได้แก่ทีม เกี่ยวใจเป็นหนึ่งนะครับฝ่ายบัญชีและการเงินนะครับ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็รางวัลชนะเลิศของเรานะคะ รางวัลเงินสด 3,000 บาทนะคะได้แก่ทีมปฏิ
ต้นหอมซื้อมาไว้ให้ดี
สำหรับพนักงานอายุงาน 20 ปีนะครับ
มีสองท่านนะคะท่านที่หนึ่งนะคะนายพรชัยตั้งวงทองนะคะหัวหน้าแผนกข่าวลวง
มือคอยใส่เครื่อง
NPR นะคะ ท่านที่สองนายสนั่นวงศาชัยนะคะหัวหน้าแผนกทำซองและซองนะคะ
อ่ะไป
ท่านที่สามนายสุภเกียรติสุชัยนะคะหัวหน้าแผนกพาณิชย์ฝ่ายผลิต
นะครับแล้วก็ลำดับที่5นะครับนายชัยรัตน์โพบัตนะครับเจ้าหน้าที่ธุรการและฝ่ายผลิตนะครับและคนสุดท้ายนะครับ และท่านที่6นะครับนายธวัชชัยโสชดานะครับช่างฝีมือแผนกเคลือบฝ่ายผลิตครับ
นี่เราจะทำต้มยำน้ำข้นนะฮะ อันนี้วัดน้ำซุปมาแล้วนะฮะ โต๊ะวันนี้ทั้งหมด80 ตัวนะฮะกงหนึ่งทำ3นะฮะ3เสิร์ฟนะฮะ ใช้ประมาณ28กงนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วเรามีใส่หอมแดงด้วยนะครับ เสริมอูมามินะครับ ใส่น้ำพริกเผานะครับ น้ำพริกเผานะฮะกระปุกหนึ่งฮะเท่ากับ40เสิร์ฟนะครับ เดี๋ยววันนี้ใส่2กระปุกมะนาวนะฮะขวดหนึ่ง30เสิร์ฟเดี๋ยววันนี้ใส่2ขวดครึ่งก่อน ใส่มะขามเปียกด้วยนะฮะเป็นมะขามเปียกเข้มข้นนะฮะ สาเหตุนะครับ เรามีความเปรี้ยวจากมะนาวเนี่ยเราใส่ความเปรี้ยวจากมะขามด้วยนะฮะเพื่อให้อาหารมีรสชาติมีมิติ อันนี้นะฮะถุงหนึ่งใช้30เสิร์ฟนะเดี๋ยววันนี้ใส่3ถุง นะครับขวดหนึ่ง20เสิร์ฟวันนี้ใส่4ขวด ปรุงรสนะครับช้อนหนึ่งพูนใช้30เสิร์ฟเดี๋ยวเราใส่3ช้อนนะฮะ เสร็จแล้วเราใส่พริกขี้หนูนะครับความเผ็ดนี้ตามชอบเลย ชิมรสชาตินะครับ รสชาติใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราใส่นมสดนะครับ
กันสักนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว
วันนี้นะครับแปะกล้วยเต้าหวยฟุตสลัดเย็นๆนะฮะ
รายการต่อไปก็
งานโต๊ะจีนจบแล้วนะฮะ
10 นาฬิกาแล้ว
แต่อาชีพคนทำโต๊ะจีนยังดำเนินต่อไปโปรดติดตามนะครับเราจะไปมอบความอร่อยที่ไหน ตามไปชมกันครับ